สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบดในเสาร์ของมือวันที่เจ็ดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางรัฐบาลไทยนะคะตามเป็นงวดแรกนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากหลวงปู่เจ๊กนะคะพี่น้องคะหลวงปู่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะหลวงปู่เราซื้อสิบห้ากับสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะจากที่แอดสอบถามปู่แล้วเบิ่งเนาะพี่น้องเราซื้อสิบห้ากับสิบเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาเราก็เลยบ่เข้านะคะแต่ว่าแอดก็ติดตามเพื่อเราพี่น้องคะเพราะว่าแนวทางของหลวงปู่เรามีคู่เดียวเท่านั้นนี่ค่ะพี่น้องคะมีคู่เดียวเท่านั้นนะคะพี่น้องคะงวดนี้ก็ได้คู่เดียวคือกันสามตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะของหลวงปู่เจ๊กมื้อนี้รัฐบาลไทยค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ผู้ค้ากล่าวนมัสการค่ะ
อยู่บ้านเลยก็ดี
อันอยู่ทางอุดรพุ่นล่ะปู่
บ้านเลย
มันสร้าง
ฮะ
มันสร้าง
บ้านสร้าง
จ้า
อยู่บ้านเลยวะ
อยู่สนามบิน
อยู่สนามบิน
จ้า
น้องค่อยขวาง
แถวนั้นล่ะ
น้องค่อยขวางน้องค่อยขวาง
ใกล้ๆกัน เออแถวนั้นล่ะ ปู่เป็นจั่งใดงวดว่างหนึ่งหันปู่โศกบ่
มาบ่โศก
ซื้อตัวใดล่ะบ่โศกน่ะ
สี่สิบห้า
เอาคือบ่ซื้อตัวมันออก
สี่สิบเจ็ด
เอาสิบหกปล่อยไว้เฮ็ดหยังซั่น
เยอะแล้ว
เอ้า งวดนี้ได้ตัวใดปู่
คนที่ว่า อ่ะ
ตัวนี้ได้ได้ตัวใดงวดนี้
วันนี้วันที่วันที่หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
อืม
ตัวเดียวเลยบ่ครับปู่
แล้วก็ที่ว่าว่ามีเก้า
ติดเก้าติครับปู่
ว่ามีเก้าอยู่วันนี้
อืม
เก้า ว่ามีเก้า
เก้าหยังล่ะครับปู่
เดี๋ยวแหละเก้าสี่สี่เก้าสุดแล้ว
ตัวเดียวนี่ติครับปู่
แต่อันหนึ่งสี่เก้าบ่
เออจังสิละอู้จังค่อยคัก ตัวเดียวเลยบ่ครับปู่
เออก็ว่าไปเลยเอา
อุ้ยเอ้าผู้ใดมาตีขาหน่อยปู่ เอาขาหน่อยขาหน่อย
รถมารถมารถมาบ้านที่หรอก
สอ
เอาว่าว่า
สอหลายมันก็เลยเขกหัวขาหน่อยเนาะปู่
เออ เออ เอาซะแล้วละ ขยายหาเอาเลยไปเลย อะไรหามันสิเกิดหามันสิสี่ก็สี่เด้อหามันคนสิสี่เนาะ
ค่ะ
หรือบ้านสี่บอกมันก็อาจสิได้ก็ได้มันแน่เนาะ
เออ อืม
เคยอยู่ กรุงเทพมันเคยบ่งเคยอยู่บ่งบ่งโกดังมันเคยอยู่ก็มันก็เลยฝันเห็นว่าเอาบ่งเก่านี่มันก็มามันก็มีเก่าเลยเลย
โอ้หม่องเก่าก็เลยว่าเป็นเก่าติปู่
เออ มีน้ำมีหนองมีไปไปเห็นผู้หญิงผู้หญิงแม่ครัวเคยอยู่หันแล้วก่อน
ค่ะ
แล้วก็เลยแล้วก็เลยผัวบูเดียวกันแล้วว่า
อืม
แล้วก็เลยผัวเจ๊กเสงบักเสงเจ๊กเสงก็เลย เอายายเอ้ยเราเอ้ยยายแม่ไปแล้วเป็นแม่ครัวอยู่หั่น
ค่ะ
เพิ่นสุดท้ายเสียงเลยเลยไปครัวเลยเสียงสิหรอก
ค่ะ
ก็เลยฝันเห็นเล่าสิหรอกก็เลยว่าเอาเลยสิมาเลยบางทีเก่าสิหรอก
เออ โอ้ค่ะปู่ก็เลยมักสี่เก้าติค่ะปู่
อืม
เออจ้ะปู่อืม
มันเคยถีกอยู่มันก็บ่ถีกหรอกเรียกปีกายมันก็ยังถีกอยู่สิปีกปีใหม่สิหรอกปีนี้ปีคือบ่ถีกสิหรอก
ค่ะปู่
คือจะได้เนาะสิ
อืมค่ะปู่
บ่ถีกรางวัลเลยกูก็
ปู่ลอตเตอรี่ซื้อจักใบวงหนึ่งหั่น
ซื้อสองใบ
สองใบ
เออ
หนึ่งสี่เก้าได้หนึ่งสี่เก้าเลยบ่ปู่
ครู ฮะ
ได้หนึ่งสี่เก้าเลยบ่ค่ะ
เลยแปดสี่แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าโอ้แต่ว่ามันลงท้ายสี่เก้าอยู่นะปู่
มันหาเมื่อไรหนึ่งสี่เก้า
อ๋อมันก็สิมาดังไว้ว่าเถอะปู่ฮู้ใด
นี่แล้ว
วันที่หกนึงนี่ปู่นี่
มันออกสิบวันที่สิบเจ็ดเลยวันนี้
ค่ะเอ้ามันก็สิมาดังไว้ว่าแต่ของก็สิขาย
จะแล้วบ่ทันดังมาได้ไสแล้วคนคนคนเขาว่ามันดังมันก็แบบมันดังเองซะเนาะ
เออค่ะปู่
คนคิดว่าเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
เออก็มีเท่านั้นละ
เออจ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆเด้อมื้อนี้เขาหน่อยมีบักสมบักแซวมาฝาก
เอาให้โชคดีเอา เออว่างนี่รถเอา
นะคะปู่ ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่ขอสา
เออเอาให้โชคดี
ธุค่ะ สาธุค่ะปู่
นั่นล่ะเออเขาว่าเออมันออกมาโกงเปี้ยด้วยก็ยังมีอะไรฝืนไม่ฝืนมันก็ยังให้อยู่ได้ละเรียกก็ได้
ปีนี้จักปีแล้วอายุปู่คะ
แปดสิบ
แปดสิบถ้วนติคะ
ก็ปีสิบห้าก็แปดสิบเอ็ดเนาะ
โอ้ค่ะค่ะโอ้
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดปีนี้มันก็สิแปดสิบไปเป็นบ่ครับ
ค่ะ จ้าจ้าปู่สาธุค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดลองบวกบวกดูบ่พูดหาเลยแปดสิบบ่
ค่ะ
แม่นบ่
<laughs> แม่นอยู่ค่ะปู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่สาธุค่ะ
เออ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงปู่เจ๊กนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดติดตามแนวทางของหลวงปู่เป็นงวดแรกเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของหลวงปู่มื้อนี้เม็ดเดียวเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็คือหนึ่งสี่เก้านะคะพี่น้องคะหนึ่งสี่เก้าเม็ดเดียวแขนๆเลยค่ะพี่น้องคะแต่ว่าตัวหนึ่งสี่หกนี่แอดเขียนกันไว้ให้ปู่เล่านะคะพี่น้องคะเพราะว่าหกกับเก้าเนาะพี่น้องอืมมักสิเป็นอยู่ตลอดนะคะพี่น้องคะแอดก็เลยเขียนกันไว้ให้ปู่นะคะแต่ว่าของเล่าเนี่ยของปู่เนี่ยก็คือหนึ่งสี่เก้านั่นแหละค่ะพี่น้องคะหนึ่งสี่เก้าเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะพี่น้องแนวทางจากหลวงปู่เจ๊กนะคะติดตามเป็นงวดแรกพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงปู่เจ๊กค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิงสำหรับแนวทางของหลวงปู่แอดวานแนวทางของหลวงปู่เรามีหน่อยคู่นะคะพี่น้องคะมีคู่เดียวนะพี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากตัดก็ตัดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่เก้านะคะพี่น้องคะตัดเป็นสองตัวนะคะพี่น้องคะตัดเป็นสองตัวนํเนาะค่ะพี่น้อง แอดอันกัไปถามคนขายลอตเตอรี่แหละพี่น้องคะกว่าแอดจะได้ไปหาปู่นี่แอดเห็นคนขายลอตเตอรี่ดิ ไปไปขายให้ปู่นะพี่น้องคะเออวันนี้แอดก็เลยไปถามแอดก็เลยถามคนขายลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยบอกว่าปู่เราซื้อตัวนี้ล่ะแอดก็เลยลองไปถามแล้วเบิ่งซันนี่ค่ะพี่น้องคะปู่เราก็ อืมปู่เราอายุแปดสิบแล้วดิพี่น้องเออบ่ธรรมดานะคะแต่ว่าปู่เราก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะพี่น้องคะโอ้ย เว้า กะหัวไปนำสินะปู่เราเป็นคน อารมณ์ดีนะคะพี่น้องคะเรากับบ่ซีเรียสอิหยังสินะคะพี่น้องคะทั้งเว้าทั้งหัวไปนำดีพี่น้อง หั่นล่ะพี่น้องคะเอาจึงได้กะพิจารณาเบิ่งพี่น้องสำหรับแนวทางงวดแรกนะคะของหลวงปู่เจ๊กเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของหลวงปู่ นะคะ กระตรงกับของเบิ่งเลยอยู่พี่น้องเออ <laughs> มาตรงกันอยู่คู่นึงก็คืออันโตกันไว้นี่แหละพี่น้องคะก็คือสี่หกนะของเบิ่งแล้วรวยเนาะ มื้อนั้นเบิ่งแล้วรวยกับที่ฝันเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้องคะที่ฝัน อืมฝันว่าเขาเจ้าฮ้องบอกอยู่ในวัดนะพี่น้องคะเขาเจ้า แอกำลังไปเป็นกรรมการ ซอยทางวัดเขาเจ้านับเงินจังซี่นะพี่น้องคะ มีมีแต่แบ่งหาร้อยเนาะแอกก็เลี้ยวเป็น เห็นเป็นแบ่งหาร้อยอยู่ในซองสีขาวนะพี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นพากันนับอยู่แล้วก็มี เสียงคนฮ้องขึ้นมาจำบ่ได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเพิ่นฮ้องขึ้นมาว่าสี่หกว่าซั่นพี่น้องเออเพิ่นฮ้องขึ้นมาสี่หกว่าซั่นพี่น้องเออก็ได้มาตรงกันกับของหลวงปู่เล่าอยู่สันดีพี่น้องคะก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เป็นเพียงแนวทางแหละพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าพี่น้องมักถ้าพี่น้องชอบแนวทางของปู่ค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องค่ะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคไปน้ำกันในอ่า งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะเป็นงวดที่สองของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้องอาจสิมีโชคก็เป็นไปได้นะคะพี่น้องคะลองจับลอตเตอรี่เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบนั่นล่ะพี่น้องเออหาเทียมีโชคเนาะค่ะพี่น้องคะ เอา มื้อนี้นะคะแนวทางของหลวงปู่เจ๊กนะคะพี่น้องมีเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะอ่าแอดกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ